โอ้ยตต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 ตโอ้ย เออ เอาไปเลยไปเลยบัดนี้โอ้ย ไป เฮ้ยนะ โอ้ยหลุดเลย
ใจเด้อ พ่อใหญ่ใจดีที่มีเมตตาส่งเงินส่งคำเม็ดเฮือนผากไม้เฮือนเด็ดชานแม่น้องเบิ้ล พรนะลูก
อืม
บ้านบนท้ายเขาส่งแถมพร ขอวิงวอนอวยชัยให้ผู้อยู่ไกลหรือใกล้กันว่าทานทำความไว้เงินทองของทาน ยามเมื่อกลับตาบ้านอย่าพานพ่อขอลาง เมื่อนำทางอย่ามีเสียนน้ำโตตำต่อย ตกหลุมตามค่อยเหวห่วยโศกชันอย่ามีแนวกีดกั้นปันปองทางเมื่อเสือสางอังผิดโมโจรอย่าปองให้ อันตรายให้นี้เว้นเว้นกรรมอย่าน้ำไหลความทงใหญ่ไปทงน้อยลงค่อยขึ้นบนเนินไปหอดเดินเดินกว้างหายสว่างช่วงอยากนอนพรอันใดดีงามให้ส่งเมื่อถึงบ้าน ขอขอบมกขอบใจเด้อแม่ใหญ่ใจดีให้ร่ำรวยเมื่อนา ให้สุขภาพแข็งแรงเด้อสบายดีสาธุ
อืมสาธุพี่น้อง กราบสบายดีและสวัสดีเน้องพ่อแม่พี่น้องเบิดสู่ขู่สู่คนพี่น้องเอ๋ยบ่ว่าสิอยู่ใน และก็ต่างประเทศเนาะพี่น้องเนาะก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ ช่องบ่าวเตียงทอง channel คือเก่าพี่น้องเอ๋ย มื้อนี้ก็ป้ามาพร้อมครึ้มฟ้าครึ้มฝนพี่น้องเอ๋ยเนาะมื้อนี้ก็ได้ ฝนสิตกอีกแล้วพี่น้องเอ๋ย โอ้บ่แม่นไปจักเนาะมืดน้ำเวนไปจักพี่น้องเอ๋ย โอ้บ่แม่นเด้พี่น้องเอ๋ยตั้งมืดดีๆเนาะพี่น้องเนาะ พุ่นน่ะ โอ้มืดดีๆได้พี่น้องเอ้ยพี่ ทางหลังบ่เตียงกับพี่นะพี่น้องเอ้ย มืดฝนดีๆแล้วนี่บ่แม่นมืดดินลิดพี่น้องเอ้ยเนาะ เอาพี่น้องเอ้ยมื้อนี้บ่เตียงก็มาอยู่บ้านนาเพก เมืองอาจสะพังทองแขวงสะหวันนะเขตพี่น้องเอ้ยเนาะ ก็ยืนโจโวเจเวผู้เดียวอยู่นี่แหละพี่น้องเอ้ยว้าเวก็รอนี่เนาะ อ่าชาวบ้านชาวเมืองก็ไปเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำบ่แหละพี่น้องเอ้ยมิดจีรีอยู่โอ้ยเนาะ คือว่าเย็นจ้อยว้อยแถวบ้านนี้พี่น้องเอ้ย พอดีบ่เตียงมาล่อท่ารถ เพิ่นมาส่งไม้พี่น้องเอ้ย อ่าไม้อันน่ะมาเฮ็ดเฮือนน้องเบิ้ลนี่แหละเนาะอ่าบ่เตียงสร้างไม้มาให้เพิ่นพี่น้องเอ้ยแต่ว่ายังบ่มาอยู่จักเทื่อ เว้ยสองชั่วโมงแล้วพี่น้องเอ้ยตั้งแต่ บ่ายสองตอนนี้สี่โมงแลงเนี่ยยังบ่มาอยู่โพดโพ อ่า รถเสียกลางทางบ่จักเคยได้พี่น้องเอ้ย เอาเสาไปส่งเฮือนยายพันธุ์ อ่ารถเสียกลางทางเอาหยะอยู่เอ้ยบ่ะพี่น้องเอ้ยอันนี้ก็สองชั่วโมงนี่ยังบ่มาอยู่ เนาะ ไม่ก็แพงแพงพี่น้องเอ้ย เนาะเฮ็ดโครงหลังคาเฮือนแม่น้องเบิ้ลบ่ได้ บ่ได้ใหญ่ปานใดพี่น้องเอ้ย ถือว่าธรรมดาเนาะ เบิดสิบเอ็ดล้านกว่าป้า พี่น้องเอ้ยสิบเอ็ดล้านกว่ากีบพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าโพดโพโพโลเตะพี่น้องเอ้ย บ่เตียงเฮ็ดอ่าสมัยก่อนๆตั้งแต่สองปีก่อน ไม่ประมาณซ้ำนี่นี่ประมาณห้าล้านหกล้านพี่น้องเอ้ย นะหรือว่าประมาณหมื่นต้นๆนี่แหละคำสิไล่เป็นเงินบาทก็ได้นี่พุ่งปี๊ดขึ้น อ่าสองหมื่นกว่าเกือบสามหมื่นพี่น้องเอ้ยป้าโต แพงขนาดเนาะ ไปเดี๋ยวอันถ่ารอจักหน่อยพี่น้องเอ้ยถ่ารอเบิ่งรถใหม่เพิ่นมาก่อนจักสิมาหรือบ่นี่โอ้ยตะเวนก็สิตกดินเด้อ พี่น้องเอ้ยเนาะมาก็มาผู้เดียวซ้ำญาติเด้ พี่น้องเอ้ยบ่มาจักเทื่อก็หนีแล้วบ่เตียงก็ได้เนาะ อ่า ไปไปรอจักหน่อยพี่น้องเอ้ย โอเค พี่น้องเอ้ย มาแล้วเนาะ อ๋อป่านนี้จึงมาฮอดโอ้ยเนาะ อ๋อเจ้า ในพี่เด้อ เข้ามาในพี่ เด้อในผู้ เด้อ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  อ๋อไปพี่น้องไป อ่า อึ๊บอ่า อืม ไปไปไปพี่น้องเอ้ย อ่าน้องเบิ้ลอยู่เฮือนอยู่บ่เนาะ อ่าบ่ได้โทรนัดโทรนี่แล้วซ้ำพี่น้องเอ้ย อ่า เออโค้งโค้งมาพี่แหละบาดนี่ อ่าจนค่ำป๊าจน สี่ห้าโมงจนมืด เบื่อมาก็ได้ พี่น้องเอ้ยเนาะ เฮ้ย โพดโพ โอเค หมดแล้วพี่น้องเอ๋ยบาทที่นี่ ไป ลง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  อึ๊บ อ๋อยาวขนาดพี่น้องเอ้ย ยาวเอ้ยเหื่อยอยู่ อ่า เงืงับเงืงับเลยบัดทีนี้ ดินมันก็เดินงับเลยพี่น้องเอ้ย <laughs> สบายดีเด้อเอาพุ่นละ อันเอาไว้ใช้เอ้ยเอาไว้นี่ก็ได้ดอกมั้งเนาะ เอาไว้ข้างๆพี่ก็ได้มาพี่สัตว์มาพี่ด้วย นี่แหละโดยเพื่อนเพิ่นนี่แหละ อ่า โอ้ยลงหันได้บ่ถอดไปหันได้บ่แต่แล้วแต่ทางไอ้สะดวก เลย ซื้อซื้อซื้อ โอ้เสียนขนาดพี่น้องเลย เอ๊บปล่อยเด้อ อ่าเสียดสิว พอแล้วพอแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวพอพอ อุ้ย ซ้ำขี่แมงวันหนึ่งพี่น้องเลย เสียดสิวอีดีแต่สิออกได้บอกล่ะ ออกบ่ได้ ออกบ่ได้ต้องยับ
ปีล้มปี
ใครกินนั่นก็ถอยไปแล้วแหละถอยไปอีกให้มันวิดเลยรถ โดย โอ้ยตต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 ตโอ้ย เออ เอาไปเลยไปเลยบัดนี้ โอ้ย ไป เฮ้ยนะ โอ้ยหลุดเลย เออโอเคโอเคโอเค หลุดเลย โอ้ยพี่น้องไงเนาะ
เลิกไปบ่อน
เออ โอ้ยอย่าดอกอย่าดอกเอ้ยเพื่อจะขุดออกมันง่าย
บ่แม่นมันไปเลิกบ่บัดเดียว
ฮะ
มันไปเลิกบ่
จังว่าแล้ว โดยแม่น้องเบิ้ลสบายดีเด้อเด้อ
เออสบาย
ใช่ละโอ้ยนะ อ่า โดยโดยพี่น้องเอ้ย เนาะ
อากมาแต่คุดกินอะไรมาแต่ขายจิหล่อแล้วมันนี่กะ
อื ม บ่
เออได้สามสิบห้ามันนี่
โอ้ยพี่น้องเอ้ย โดย หากมาแต่คุจิรอ
มาบางบ่ายนี่ได้มาแต่ขายจิหล่อ
ว้าโธ่ โอ้พี่น้องเอ้ย เอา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  อ๋อ อืม ว้าวพี่น้องเอ้ย พูด เออโธ่ มีสมาชิก จะคนมามันนี่ <laughs> สี่คนเรื่องนี้เนาะ ลงทางบ่เมื่อกี้นี่ โอ้ยแต่พอจังว่าสีโดนๆจักหน่อย <laughs> โดยพี่น้องเอ้ย อ่าก็ ปาตัว โอ้พี่น้องเอ้ย อืม มีแต่อันงามๆพี่น้อง แดงปุ๊บปุ๊บเป่งๆไม้ก็เป็นอันงามๆพี่น้อง อ๋อซื้อกระดูกกระเดี่ยอยู่ ปาโธ่พี่น้องเอ้ย เพราะว่าต้องต้องได้โตเอาอ่าเพิ่น แต่ว่าช่างเพิ่นจดไปให้เนี่ยแบบชั่วเดียวพี่น้องเอ้ยแต่มันบ่มี ไม้ชั่วเดียวยาวเลยเนาะ อ่ามันต้องได้โตเอาไม้ทุกมื้อนี่หายาก อ่า
เอาได้เลยหรือเปล่า
เสือโกบรุดเลยรถเรา อ่ายังดีแต่มันบ่แตกเนาะเข้าได้อยู่บ่ <laughs> จังนี้จมอยู่ <laughs> เข้าได้บ่ไอ้ รุดมันรุดซื่อบ่
แม่น
โอ้ใครอยู่ดอก มันรุดซื่อ พังนี่อิหยังซะนี่คือแตกแตกแต่เก่าบ่
แม่นแต่
อ๋อ แสดงว่าเคยชนมาหลายเทื่อแล้วซั่นน่ะเนาะ
แม่น ผ่านประสบการณ์มาแล้วคันนี้
<laughs> ผ่าน ประสบการณ์สูงนะเขาจะว่าอะไรกันเนาะ อ่าพี่น้องเอ้ย <laughs> ปะโธ่ ฮะตรวจรถเมื่อกี้นี่พี่น้องเอ้ย น็อตมันหลุดเนาะ มีน็อตจับบ่ อืม ถ้ารถมันของเฮามันมันมีมีล็อกอยู่มันเป็นกิ๊บนะปักเขาก็แล้ว อ๋อ อ๋อ มันมีล็อกมันอยู่ แล้วซบคือเขาล็อกมันปักเขารถหรอก อ่า อ่า อืมมันจับใส่เนาะ อ่า โดย
ไปเลยบ่มีปัญหา จิบยางขาด
อืมเรียบร้อยพี่น้องเลย ถือเอาโคตรมาข้างในมาแปลงโดยเฉพาะ อ่าแสดงว่าเราเราเคย แสดงว่าเราเคยหามาหลายนะเนี่ยเราเตรียมความพร้อมขนาดเลย
มากโดยเฉพาะ
ว้า
ได้มากแล้วมันจับเลย
มันใครเยอะมันรุดหน่อยคือมันไม่ได้แตกเนาะ มันแตกในพวกนี้พี่น้องเลยอ่า อืม โอ้
ขึ้นมาแล้ว ขึ้นมาในเฮือนนี่
โอ้ย
มาทางพี่มาทางพี่
ฮ่าฮะ
มาถึงเธอตรงกลาง
มีแต่ตัวซื่อๆพี่น้องเลยเพราะว่าบนเตียงสั่งอยู่ในห้านมันเลยนะ อ่า ใหม่ๆ บ่มีตัวคดตัวเลี้ยวพี่น้องเลย คัดเลือกเอาโดยเฉพาะ อ่า อ่าตัวโอ้ ไวขนาดแป๊บเดียวพี่น้อง อึ๊บ ฝนก็สิมาแล้วป้าเนาะ อ่าห้ำเข่าคนแล้วพี่น้องเอ้ยเกี่ยวเข่าเกี่ยวน้ำ อ่า
ยังยัง
รถคนไม่เพื่อฉัน
โอเคเรียบร้อยบัดนี้ ขอบใจหลายๆได้เด้อ โดยโดยโดยพี่น้องเอ้ย เอา
ใช้บริการ
โดย
ทางยากไปได้ก็ไปได้
โดย สิค่าหัวก็บ่ได้ค่า
บอกค่ะ
อ๋อบูไปเลยเนาะ
ไปเลย
นี่นอนนี่ดีพี่น้องเอ้ยว้า
ลงไปย่าน
ยอมใจยอมใจ อ่าพี่น้องเอ้ย คอยได้เด้อ
อ้าว
พี่น้องเอ้ยยังอีกลักหนึงได้หั่นน่ะใกล้อยู่ พี่น้องเอ้ย
เลยไปยังหลัก
ฮะ ว่าดอกเพลงนักหัวแล้วไว้นี่ ไม่ว่าก็ได้เนาะพี่น้องเนาะพี่น้องเอ้ย ไปแล้ว โอ้สายจวดขนาดพี่น้องเอ้ย อ่า สร้าง ทรงใหม่เฮา สุดยอดพี่น้องเอ้ย ไปบอมบอมบาดนี้ฝนก็สิตก อ้าย ตั้งแต่เอาดินขึ้นนี่ยังบ่ได้ห้ามจักเทื่อได้เบิ่งนี่เนาะ อ่า ไปพี่น้องเอ้ย เอ้ย ไปพี่น้องเอ้ยนี่ นี่บินเนาะ พี่น้องเอ้ยอ่า สิบเอ็ดล้านอ่า แปดสิบพันกีบพี่น้องเอ้ย รวมทั้งค่าส่งนี่เพิ่นเอาสองแสนกีบเนาะ อ่าเป็นสิบเอ็ดล้านสองแสน แปดสิบพันกีบพี่น้องเอ้ยหรือว่าสิบเอ็ดล้าน อ่าสองแสนแปดหมื่นกีบเนาะ อ่า แพงพี่น้องเอ้ย ทุกมื้อนี่ก็ได้ อ่าโตโหยังยำย่างยำย่างอยู่นะ
กินนม
จนจ่อยไปเลย โอ้ยแม่มันจนจ่อยพี่น้องเอ้ย
แม่มันย่อยลูกมันใหญ่
ลูกกินนมไปเลย อืม โดยโดยโดยพี่น้องเอ้ย อ่าเอาอีละอ่าแนวกินกับข้าวกับขนมเจ้า อ่าหากมาต้องเฮียนบ่ อืมโดย
แม่ไปกูเมื่อลงลิ้นโม
อืม บ่ได้ไปเกี่ยวข้าวบ่ใช่ช่วงนี้
บ่ไปคุจิรอบัดไล่แน่
อ่าเอ้ยขอขออนุญาตโดยพี่น้องเอ้ย
เกี่ยวข้าวก็อยู่ในใช้กับวันห้าสิบแบบว่าคุจิรอบัด เมื่อเช้านี่ได้เจ็ดสิบเมื่อวานนี่ได้หกสิบเจ็ดพันเมื่อนี้ได้สามสิบห้านะ
อืม อืม <laughs>
แบบมือได้แบบมือมัน
อ่า
นั่น
แต่มันพอลื่นในจักหน่อยเนาะ
เลยบัด
<laughs>
แล้วแต่แต่คุดได้หลายนะบ่าวเตียงกิโลก็เฮาก็ได้ขายอยู่
อ่า อ่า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 พี่น้องเอ้ย
เมื่อ เมื่อนี้ได้กิโลแปดสิบ สี่โตมาเนี่ย
เพิ่นขายจักโตต่อพันเดี๋ยวนี้
เดี๋ยวนี้ฮะแบบเมื่อวานเนี่ยก็มีคนมาสั่งนี่แหละก็ร้อยเช้ากับหกสิบแล้วเดี๋ยวนี้
อื
แบบเพิ่นมีคนอยากได้ฮะนะ
ม ร้อยซาวโตหกสิบเอาแสดงว่าสองโตต่อพันเนาะ
โดย
อ่าสองโตต่อพันกีบ
บ่แล้วแต่แบบเป็น
โตโตละห้าร้อย
บางมือนะมือใดได้ขายดีก็บัดได้ราคานะมือใดบ่นั่นก็
อ่า สมมุติว่ามื้อใดเฮาขายบ่ได้ก็นั่งไปนั่งมาก็ลดลงเสีย
ก็ได้อยู่ ได้อยู่ร้อยหนึ่งสี่สิบ
อื
คำเฮาอันนั้นก็ลืมแน่
ม อ่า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 
ไปคู่มือบ่ได้อยู่ไปบ่ได้ไกลก็ได้ยินรอให้มันซ้อนเด้
อืม
หูสี่หูสามหูสองแล้วมันเลยได้ไว
มันมันมันใกล้มันก็มันใกล้สิออกแล้วเนาะ
เลย
เรื่องนี้มันใกล้สิรอฮู้รอหยังแล้วก็ อ่าเบิดแล้วบัดนี้เบิดยามมันแล้วพี่น้องเอ้ยแล้วเกี่ยวข้าวนี่ อ่าก็สิเบิดนี่มีแต่ตัวไข่ๆได้ยามนี่เนาะ
มีตัวไข่
เออ
ขุดเมื่อวานนี่ได้ร้อยได้ร้อยหกสิบหกตัวว่าอยากเห็นลุงเฮิมมาหาว่าอยากโทรเพิ่นอยู่ว่ามีแต่ตัวแม่หวานนี่
<laughs> อ่า
ว่าท้องไข่ลู่เล่อยู่
ลืมเพิ่มมาพี่บ่ว่า
บ่บ่ได้มาเลยเห็นเห็นเพิ่นแวเมื่อน่ะเพิ่นว่ามาหาจิตรอว่าเออว่ายันว่าอยู่ใกล้ว่า
อ่า อืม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 
แต่อยากให้ว่ามันประคุดมันได้หลาย
อืมพี่น้องเอ้ย เอาสั่นเนาะมื้อนี้ก็ถ้าพ่อเพิ่นว่างแล้วบ่ หรือว่ายังเรายังคาเวียกอยู่
โดยเพิ่นว่าเฮ็ดเพียงดอกเพิ่นน่ะ
อ๋อพี่น้องเอ้ยมีแต่ว่าให้ ให้เราอันนั่นแล้วละพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าจะขึ้นขึ้นโค้งหลังคาแล้วละค่อยๆเฮ็ดไปพี่น้องเอ้ยไม่ ป้าตัวเพลงขนาดไม่เดี๋ยวนี้ก็โพดโพ <laughs> สตกใจพี่น้องเอ้ย อ่า แต่ก่อนนี่เฮือนหลังนี้เขาเคยซื้อเฮ็ดทำสูงสุดก็มีแต่ หกล้านปลายนะอ่าหกล้านปลายซื้อใหม่ นี่สิบเอ็ดล้านพี่น้องสิบเอ็ดล้านปลาย ป้าจนตกใจ ขนาดเอาแบบโต้ได้พี่น้องเลยเพราะว่า ทางพ่อพ่อเพิ่นสั่งนี่เอาแบบชั่วเดียวเลย ไปหาห้านใดก็บ่มีพี่น้องมันชั่วเดียวยาวเลยหั่นนะ เพิ่นว่าไม้มันหายากแล้วเดี๋ยวนี้เพิ่นน่ะ มีแต่เอาแบบอ่ามีแต่โต้เอาเพิ่นน่ะพี่น้องเอ้ยเพิ่นเพิ่นจะใช้ใจเพิ่นอยากได้ไม้แบบนี้ซึ่งมันมันหายากเดี๋ยวนี้
โดย
อ่าพี่น้องเอ้ยอยู่ในห้างเพิ่นก็บ่ค่อยมี อ่าแต่ส่วนหลายก็บ่เตียงเฮ็ดก็มีแต่โต้เอา
โดย
อ่าอันนี้จักจักเม็ดบุสิบ กว่าเม็ดพุ่นจักเนาะยาวเลยพี่น้องต้องสร้างเอาเป็นพิเศษ
ยาว
อ่ามันก็หายากตอนนี้ไม้มันอึดแหละพี่น้องเอ้ย อืม ก็เลยเอาเอาแบบโตเอาแต่ว่ามีแต่ไม้งามๆไม้อยู่ในห้างเลือกเอาเลยพี่น้องเอ้ยเนาะบ่แม่นไม้สร้างเอา
โดย
ถ้าสร้างเอาแล้วมันจะมาคดมาหยังเฮาก็ได้เอาอันนั้นบ่เตียงเคยสร้างมาอยู่ขี้ไร่พี่น้องเอ้ย
โดย
บ่คือไปเลือกเอาอยู่ห้านมัน อยู่ห้านมันสิแพงแน่แต่ว่ามันก็ได้ไม้งาม มีแต่ว่าอันเอื้อยถามเพิ่นแล้วบ่เพิ่นเพิ่นค่าเฮ็ดหลังคงหลังคาน่ะเพิ่นเอานำเท่าใดเพิ่นว่า
จักนะยังไม่ถามเพิ่น
มันบ่ได้จัก
เลย <laughs> ยังไม่ได้ถามเพิ่นเพิ่นก็มาถามอยู่ได้
<laughs> อ๋อ
อันน่ะลูกหลานเพิ่นเฮ็ดนะมาจักแล้วว่ายังไม่จักว่า
อ๋ออ๋ออ๋อ พี่น้องเอ้ยเพราะว่าก็เพราะว่าเฮาอยากรู้เพราะว่าบางทีมันก็ อ่าเงินมัน สี่หมื่นเก้าพัน ปลายๆพี่น้องเอ้ยเนาะอ่า
แต่บาเตียงกะว่าราคาแล้วก็ยังสิได้บอกกับเจ้าหะนะที่ลูกหลานเพิ่นน่ะ
อื
แต่เขาก็ถามอยู่ได้แต่น้องก็ยังบ่จักเลย
ม เฮาเฮาบัดบัดบ่บ่ฮู้ว่า อ่าเงินในภายในนี่เนี่ยสมมุติว่าซื้อหลังคาซื้อสังกะสีมาใส่แล้วมันจักสิเหลือเท่าไหร่หั้นนะ
นั่นแหละ
<laughs> ประเด็นมันเดี๋ยวนี้
เอ้ยก็ยังบ่จักเดี๋ยวสิถามแล้วสิบอกดอกว่าเตียง
พี่น้องเอ้ย อ่าๆๆ
เนาะเดี๋ยวสิให้น้องหมอบอกให้นะ
ๆโดยพี่น้องเอ้ยมีแต่ว่า มีแต่ให้เพิ่นให้เพิ่นอ่านี่แหละก็ถ้าว่าเพิ่นเทกได้แต่ก็เฮายังสิไปถามเบิ่งสังกะสีหั้นนะ
โดย
อ่าถ้าสมมุติว่าสังกะสีซำนี้เป็นไม้ศิลาชนิดมันรวมทั้งเบิดทั้งมวลมันเท่านั้นเท่านี้
โดย
แล้วก็แม่นแม่นเรือจากหันแล้วก็ถ้าว่ามันมันเท่าใดก็เฮาสิมามอบไว้ให้เอื้อย
โดย
แล้วก็ให้เอื้อยอ่าไว้จ่ายค่าเพิ่นสร้างเพิ่นหั้นนะ
โดย
หรือว่าถ้ามันเหลือหันอีกถ้าว่าเพิ่นเอาเว้าว่าสมมุติว่ามันมันยังเหลืออยู่ก็ เฮาก็สั่งอินจีหินบล็อกมาไว้อีกหั้นนะเนาะ
โดย
พี่น้องเอ้ยเงินจำนวนนี้แล้วมัน <laughs> ยังมันมันยังว่ากันยากอยู่พี่น้องเอ้ย อ่าเพราะว่าบ่เตียงซื้อไปนี่ก็สิบเอ็ดล้าน สิบเอ็ดล้านนี่ก็ล่อไปอ่าตีใส่ เกือบเกือบสองหมื่นพ่อพี่น้องเอ้ยก็ยังเหลืออยู่ประมาณสัก สักสามสามหมื่นซะเอาตีใส่สามหมื่นยังเหลืออยู่ตอนนี้ บัดนี้ สังกะสีนี่จักสิเท่าไหร่พี่น้องเอ้ย สังกะสีกับไม้ไม้ศิลานี่ ถ้าสมมุติมันอยู่อยู่ในระหว่างสองหมื่นนี่ก็ อ่าถ้าสิยังเหลือค่าสร้างอยู่สักหมื่นนึงเอ้าสมมุติเนาะ
โดย
หมื่นนึงเพิ่นก็สิโอเคอยู่บ่นะสินะ มันประมาณนี้ พี่น้องเอ้ย โดยเตียงซึ่งก็ปกตินั่นเคยซื้อก็ ถ้าเพื่อนซ้ำนี่ก็โอ้ สิประมาณตีสองหมื่นพุ่นแหละพี่น้องเอ้ยสองหมื่น เนาะเดี๋ยวนี้เครื่องก็แพง สิประมาณนั้นหั้นนะ
โดย
ตีใช้กับเงินกีบก็ประมาณสัก สักหกล้านเนาะ
โดย
หกล้านก็ถามเพิ่นต่าง ต่างซอยต่างหากันนั่นแหละเพิ่นโอเคอยู่บ่สักประมาณหกล้านสินะ
โดย
อ่า ถ้านั้นก็แม่นว่าถ้าถ้ามันเหลือก็ดีว่าพื้นมันเนาะ
โดย
มันเหลือเฮาก็สิมอบไปให้เอื้อยแล้วก็ อ่าไว้ซื้อ เนี่ยยังหลายอย่างอยู่ในอื่นต่อไปอีกพี่น้องเอ้ย ตอนนี้เพิ่นบ่ได้เกี่ยวข้าวบ่จ๊ะ
เพราะว่าเพิ่นก็แล้วละเด้ลูกหลานเพิ่นเพิ่นจ้างคน
อื
นะบ่ชุกหลายนะบ่เตียงผู้ละมื้อสองมื้อหนึ่ง
ม อืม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 โดยโดยพี่น้องเอ้ย อ่าพุ่นยังมาแล้วพุ่นพี่น้องเอ้ย เล่กระตวดกระตวดมาแล้วบัดนี้โอ้ยเนาะ
เบิ่นก็ว่าอยากขึ้นโคก
อ่าขึ้นไป
บ่ได้อยู่จักมื้อได้ตื่นมื้อเช้ามาตื่นแต่สี่โมงเช้าแล้วไปแล้วได้
บ่ อ่าไปหาหยังแต่ละมื้อแต่ละเว็น
สวย ไปขุดจิตรอ
อืม กิโลอย่างเดียวได้ยามนี่เนาะ
จิตรออย่างเดียวหังเฮ็ดปวกก็ออกแล้วบัดเตียงกันมาเนี่ยข้าเจ้าได้เด้มาเนี่ย
ยังมีอยู่เห็ดปวกกันนี่
ยังมีแล้วแบบเขาเอิ้นเฮ็ดปวกขาวดอเด้
ปา โต
กองเช้ากองเช้ามาเนี่ย
อ๋อ พี่น้องเอ้ยฝนบ่ตกก็ออกเห็ดปวกก็ได้เนาะ
เลยออกเลยเลย
เออ เออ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 
เกี่ยวข้าวกับพลังค้นกับมือนึงบัดยานฝนตก
อืม โดยพี่น้องเอ้ยเอาเอาซะนะอ่านมาเดี๋ยวปกแปกปกแปกเลยพี่น้องเอ้ย ไปมีแต่ระบาวสิเลยไปหาน้องมูก่อนอ่าทาง
เลย
อ่า น้องเบิ้ลพี่น้องเอ้ยเนาะมีแต่ฝากให้เจ้าขอบบุญขอบคุณทางผู้ใหญ่เพิ่นเด้ออยู่ทางอ่าต่างประเทศพี่น้องเอ้ยอยู่ทาง
โดย
อ่าฝั่งไทยเนาะต่างประเทศก็ได้บ่ใกล้บ่ไกล มีแต่ว่าอันนี้ฮักกับเฮาสิเอาเงินไว้ให้ อ่า สองแสน เพื่อว่าเพิ่นเพิ่นมาเฮ็ดแหละ อันเอื้อยไปซื้อเหล็กกระปูมาให้เพิ่น
โดย โดยโดย
อ่านะ
โดยขอบใจ
บ่ฮู้ว่าเพิ่นใช้ใช้ตะปูหยังในมีอยู่บ่ในบ้าน
มีเห็ด
โอเคโอเค อ่าซื้อมาให้เพิ่นว่าเพิ่นได้ตอกนี่แหละเนาะพี่น้องเนาะอ่าบ่ได้ตอกไม้ตอกตอกนั่นแหละ
โดย
อ่าเอาฝากขอบมกขอบใจเพิ่นเด้อเด้อเพราะฉะนี้แหละผู้ใหญ่ใจดีอ้ายใหญ่ใจดีทั้งฝั่งไทยก็ได้
โดย
โดย ซื้อไม้มาให้น้องมื้อนี้นบมือล่ะนบมือ
ยกรับมือลูก อืม
โดย
ขอขอบมกขอบใจเด้อ พ่อใหญ่ใจดีที่มีเมตตาส่งเงินส่งคำเม็ดเฮือนผากไม้เฮือนเด็ดชานแม่น้องเบิ้ล พรในลูก
อืม
บ้านบนท้ายเขาส่งแถมพร ขอวิงวอนอวยชัยให้ผู้อยู่ไกลหรือใกล้คันว่าทานทำความไว้เงินทองของทานยามเมื่อกลับตาบ้านอย่าพานพ่อขอลาง เมื่อนำทางอย่ามีเสียนน้ำต่อตำต่อยตกหลุมตามค่อยเหวห่วยโศกชันอย่ามีแนวกีดกั้นปันปองทางเมื่อเสือสางอังผิดโมโจรอย่าปองให้ อันตรายให้นี้เว้นเว้นกรรมอย่าน้ำไหลความทงใหญ่ไปทงน้อยลงค่อยขึ้นบนเนินไปฮอดเดินเดินกว้างหายสว่างชงอยากนอนพรอันใดดีงามให้ส่งเมื่อถึงบ้าน ขอขอบมกขอบใจเด้อแม่ใหญ่ใจดีให้ร่ำรวยเมื่อนา ให้สุขภาพแข็งแรงเด้อสบายดีสาธุ
อืมสาธุพี่น้องเอ้ย อ่า ไปบัดนี้หาหนึ่งข้าวหนึ่งน้ำหนึ่งข้าวแล้วบ่
อันหนึ่งแล้ว
อืม
แบบประคุดจิตรออะไรบางมื้อกับมาคำเลยหนึ่งมื้อเช้านะดำถ้วยอันนี้แกงเห็ดขาวบะเตียงไง
โดย โดย
ได้เห็ดขาว
อ่าเฮ็ดก็มีออกเฉยเนาะ
นะออกแล้วก็ได้เห็ดขาวแล้วก็แกงเห็ดจิตรอก็มักบวบได้กินแล้วกับลูก
อืม
กินแล้วก็กำลังล้างหัวแล้วก็คนน้ำใส่โอ่งฮัดยามันแตกว่ามันแดดนะ
โดยโดยโดยพี่น้องเอ้ย อ่าไปสารบาวกลับก่อนเด้อน้องเบิ้ลโดยเอ้ยโดยสสบายดีเนาะ
โดยสบายดีเด้อมาลูก
อ่ามาเอาไม้มาให้เฮานี่ อึบโดยพี่น้องเอ้ย อ่าโตมืดฝนก็สิมาแล้วบาดนี่ อ่า พูน ตกห้ามพรเข้าคนแล้วบาดนี่พี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าโตโอ้ มาเลยเละปี้ๆมาเลยพี่น้องเอ้ย บ่เตียงก็สิขอโตเดินทางกลับก่อนพี่น้องเอ้ยบัดนี้เนาะต้องขอขอบบุญขอบคุณทาง ยายใหญ่ใจดีที่เพิ่นได้ส่งเงินส่งคำมาให้ อ่าสมทบเฮ็ดเฮือนน้องเบิ้ลพี่น้องเอ้ยบ่เตียงก็ อ่า ซื้อไม้มาให้เราพี่น้องเอ้ยอ่าอันดับแรกเฮ็ดหลังคาก่อน แล้วก็ต่อไปก็ซื้อสังกะสีพี่น้องเอ้ยแต่ว่าให้สร้างแทกก่อน ตอนนี้ก็ยังบ่ฮู้ว่า ค่าสร้างนี่เพิ่นสิเอาเท่าใดพี่น้องเอ้ยเนาะแต่ว่าเตียงเสนอเพิ่นไปจักประมาณหมื่นหนึ่งอ่าสิโอเคบ่ว่าซั่นพี่น้องเอ้ยคิดว่าหมื่นหนึ่งนี่น่าจะพอเหลือซื้อสังกะสีน่าจะได้นะพวกโครงหลังคานี่พี่น้องเอ้ย ว่าสิเหลือต่อลงมาตัวนี้ก็ทั้งลุ่มนี่ก็จังว่ากันใหม่ เอาไปทีละ step ทีละ step เนาะเงินตอนนี้ก็มีอยู่ สี่หมื่นเก้า ซื้อนี่ไปก็เกือบเกือบสองหมื่นแล้วพี่น้องเอ้ยตีใช้เกือบสองหมื่น พอเป็นเงินเงินกีบก็สิบ สิบเอ็ดล้านปลายเนาะ ก็ อันยังเหลืออยู่เอาคร่าวๆก็ประมาณ สามหมื่น บัดนี้ สามหมื่น นี่สังกะสีไม้ซิลล่า นี่มันมันก็ตกอยู่ประมาณ สองหมื่น แล้ว น่าจะยังเหลืออยู่สักประมาณหมื่นนึงแต่สิไว้ให้ค่าสร้างเพิ่นสิโอเคอยู่บ่พี่น้องเอ้ยประมาณนั้นให้แม่น้องเบิ้ลเสนอทางเพิ่นไปเนาะพี่น้องเนาะอาจากนั้นก็ต้องขอขอบคุญขอบคุณหลายๆพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปจนจบเด้อแล้วก็บ่ข้ามโฆษณาพี่น้องเอ้ยสำหรับมื้อนี้บ่เตียงขอลาลงก่อนพี่น้องเอ้ยค่ำแล้วสำบายดีพี่น้องเบิดสุขุทุกคนเนาะพี่น้องเนาะบ๊ายบายพี่น้อง